ฮะ
Jag ser.
แล้วควรทำยังไง ปั๊บหยุด ภูมิ เธอเห็นไหมว่าน้องเสียใจอ่ะ หืม
Vad?
Han inte gjort någonting fel นะน้องไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แค่หอมแก้มเฉยๆก็บอกดีๆก็ได้ ดูซิว่าน้องเสียใจอ่ะ ฮะ อเล็กซานเดอร์ ปั๊บไม่ต้องไปเลียนแบบเขาเขาซีเรียสตัวเองไม่แต่ไปทำหน้าล้อเลียนไม่ต้องไปทำท่าล้อเลียน วาง ไปคุยกันก่อนสิ ไปคุยกับน้องดีๆสิไปคุยกันก่อนสิ หืม
Jag vet inte vad man säger
พูดในสิ่งที่เธอควรจะพูด
alltid.
เวลาเธอทำคนหนึ่งเสียคนอื่นเสียใจอ่ะแล้วเธอจะพูดยังไงให้เขารู้สึกดี
Förlåt?
ไปใกล้ๆ ไปทำเป็นพี่น้องกันน่ะ อ่ะ ถ้ามีใครพูดให้ภูมิไม่สบายใจหรือว่าภูมิทำให้ภูมิเสียใจ ภูมิจะทำยังไง ฮะ ปั๊บ หึ เป็นพี่คนโตเป็นพี่น้องรักนะดีแล้ว การแสดงออกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอักเซนาฮันทิโกอมเดพุซาโอครอมมา Om du tycker inte om du bara säga bara, men inte säga någonting som skadar han hjärta. เข้าใจไหม
Du menar så mysornas hjärta?
Ja, mamma betyder känslor.
Mm.
ถ้าเขาเสียใจอย่างนั้นควรจะไปทำยังไง
Säger jag förlåt?
ไม่ได้พูดกับแม่พูดกับใคร
Förlåt?
มันไม่นั่นเลยนะภูมิ
Förlåt?
เข้าไปใกล้ๆน้องแล้วก็พูดสิ คุยกันสิ ฮะ เคยรักกันตอนเด็กๆยังไงภูมิเคยโฮนแล้วน้องไม่ใช่เหรอ อ๋อ Du har kramat han pussa han förut när han ligger ปุ๊บปั๊บไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมตอนนี้แค่ทำ แสดงออกกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้ฮะ
Hej, för att han är Popap. För att jag
อ๋อแล้วเมื่อก่อนนะเพชรก็ตัวเล็กเหมือนปุ๊บปั๊บเนี่ย
Nej, för att han är inte som Popap då någon mer.
Mamma. Mamma.
ยังอีก
Titta. Titta.
Mm.
แม่ไม่ชอบนะอย่างเงี้ยแม่ไม่ชอบภูมิ
Jag sa ju förlåt.
Till han då, men inte till mamma. Gå nära. Krama han och säga förlåt då.
Förlåt.
ฮะ แม่สอนให้รักกันนะทำยังไงเวลารักกันน่ะ หืม เวลารักกันทำยังไงพี่น้องอ่ะ Mamma lära dig นะ เยี่ยมเยี่ยมเลยนะ Måste älska varandra. Ni har bara tre stycken. Om ni inte älskar varandra, vem ska älska ni då?
Ingen.
Ja, precis. เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องรักกัน เพชรแม่เคยสอนว่ายังไง Respect ภูมิเหมือนกัน
Ja, men jag försöker få bort det när han skriker på honom.
För att efter mamma, det är du som tar ansvarar, som tar hand om brorsa. เข้าใจไหม
Mm.
ปั๊บ เขาซีเรียสกันอยู่เห็นไหม
Och han skriker.
ไม่สนไม่สนอะไรเลย
Ja. Ja.
ดีกันหรือยัง
Ja.
โอเคไหมภูมิ
Ja. Mm.
โอเคไหมเพชร
Mm.
เออ ที่หน้าทีหลังน่ะ ไม่ต้องพูดจาอะไรที่ทำให้น้องต้องเสียใจ หรือว่าพูดอะไรให้พากันเสียใจกัน
Mamma.
ถ้าแม่ได้ยินอีกนะ แม่จะไม่คุยกับพวกเธอเลย ปุ๊บปั๊บ
Mamma.
มึนหลายเขากำลังอยู่ในช่วงอัน
En gång har
สั่งสอนช่วงซีเรียสกันอยู่อันไอเหียนกับบ่สนอิหยัง
en gång
นู่น
har en tjej som går i tvåan har faktiskt tagit med sig leksaker till skolan.
นั่น
Aj.
ปุ่นปุ่น
Aj loss.
เดี๋ยวจะโดนเลยปั๊บเนี่ยเดี๋ยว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 โดนครั้งเดียวเลย เออ ไปนอนเลยเฮโด
Nej, skoja inte nu, Axel.
เพชรพอแล้ว อัน พี่ภูมิให้น้องให้ใส่คำแพงอะล่ะ อันห้องใส่น้อง อันเพชรซีนางอันนางไปหอมแก้มอ้าย แล้วอ้ายก็
Kalla mig Alex, för Alex betyder Axel på thailändska.
อ้าย ก็แฮ่งเป็นคนที่บ่มักอิหยังที่บ่มักหอมบ่มักกอดปานใดนอกจากแม่ ขนาดแม่นี่ยังอายๆอยู่ แล้วอันน้องไปอันหอมแก้มน้องไปหอม ก็เลยฮ้ายน้องฮ้ายน้องแล้วบัดทีนี้อันผู้น้องนี่เพิ่น sensitive หั้นนะ แบบนางเจิดหน้าถูกเจิดไป ถึกเจิด พอแล้วลูก พอละ พอแล้วค่ะ นางถึกเจิดไป นางเสียใจ นางก็ไห้ ไห้ แม่ก็เลยฮ้ายอ้าย ว่าน้องแสดงความฮักนั้นบ่ดีบ่ซั้นเดะ ดีกว่าน้องแสดงความบ่เคารพตั่วซั้นเดะ ให้ขอโทษกัน แล้วก็อย่าบอก แม่บอกว่าอย่าเฮ็ดอีก ถ้าเฮ็ดอีกก็คือแม่สิบ่เว้านำเลย แม่สิทำโทษหมดเลย เพชรก็ lyssna också โอเคไหม เพชรก็อย่าเยอะ เพราะเพชรกับปั๊บนี่เยอะ
Pappa sitter bara där.
เพราะว่าแม่ปูบ่มักค่ะ คันลูกแบบว่า แสดงความบ่ใส่ใจกัน หรือว่าบ่สนใจกัน หรือว่าเฮ็ดให้กันเสียใจจั่งซี้นะ เพราะเฮาคนเป็นพ่อเป็นแม่
Allt det här håller på att gå ut.
เปิดปิดเอาไปวางไว้ของแม่เครื่องข้างบน อันแม่ปูบ่มักให้ลูกแบบว่าหมางกันจั่งซี้ค่ะ เพราะว่ามันจะติดกันไปจนใหญ่ คันผู้หนึ่งผิด คนใดผิด คนใดคนหนึ่งผิดก็ต้องขอโทษ เมื่อได้รับการขอโทษแล้ว คนที่ได้รับการขอโทษนี่ก็ต้องหยุดพอ แล้วก็บ่เฮ็ดในสิ่งที่เขาบ่มักอีก เพราะว่าถ้าแม่ปูจะสอน สิทำโทษนี่ สิเอาจากคนที่เฮ็ดผิดก่อน แล้วก็มาเอาลำดับที่สองต่อ
Hej pappa, du kan få en
ภูมิค่อนข้างที่จะเป็นคนที่นิ่ง แล้วก็โลกส่วนตัวสูง
Jag ska
เป็นคนใจดีก็จริงค่ะ ภูมิเป็นคนใจดีจริง แต่ว่าเวลาที่แบบว่า เขาอยู่ในโลกของเขาอะ อยู่ในช่วงเวลาส่วนตัวของเขาเนี่ย สิบ่ค่อยมักให้ไผ สิบ่มักให้น้องเขามาวุ่นวายจั่งซี้นะ ก็เลยแม่ปูต้องคอยเบิ่ง บางเทื่อต้องคอยเบิ่งช่วงจังหวะนำ เพราะว่าจะกดดันทุกเวลาบ่ได้ จะต้องมีช่วงที่แบบว่า
Jag som är städerska den här.
จะต้องมีช่วงที่แบบว่า เขามีช่วงเวลาเป็นส่วนตัวเขา แต่ละคนน่ะค่ะ อย่างภูมินี่สิมีเวลาส่วนตัว เพชรนี่ก็สิมีเวลาส่วนตัวที่แบบว่า คันเขาแสดงอาการหรือสัญญาณบอกให้เห็นว่า ช่วงนี้ฉันขอสักชั่วโมงหนึ่งนะ หรือ 30 นาทีเนี่ย ฉันบ่อยากเล่นกับพวกเธอจั่งซี้นะ แม่ปูก็ต้องคอยเบิ่งแล้วก็บอกน้องหรือบอกอ้ายว่า โอเค พวกเธออย่าไปยุ่งกับเขา ปล่อยให้เขามีเวลาส่วนตัว เพราะว่าสิ่งสำคัญที่แม่ปูจะสอนคือว่า ความฮักระหว่างพี่น้อง ความดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน นี่หลักสำคัญที่แม่ปูเลี้ยงลูกนะคะ เลี้ยงแล้วก็สอนเด็กน้อยสามคนเนี่ย พยายาม ปุ๊บปั๊บก็พอเริ่มจะรู้เรื่องแล้วก็สิพยายามสอน สอนขึ้นมาตามลำดับ ก็ ถือว่าง่ายบ่ ก็บ่ง่าย ถือว่ายากบ่ ก็บ่ยาก เฮาคนเป็นพ่อแม่นี่ เฮาต้องพยายามที่จะใส่ใจให้หลาย แล้วก็พยายามที่จะรู้ถึงพฤติกรรม อุปนิสัยของลูกแต่ละคน มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นจุดสำคัญของการใช้ชีวิต ของการมีพฤติกรรมร่วมกัน เห็นไหม พออันงอนกันอิหยังกันแล้วก็ดีกันคือเก่า ก็เล่นกัน เด็กน้อยค่ะ เราต้องคอยสอน เพราะว่า
Mamma, får Pom använda iPaden?
Ja, det är hans. เนาะ เดี๋ยวเพชรค่อยเอาตามลำดับ ต้องทำตามลำดับลูก
Kan du ladda den? Den har lite
ก็แม่ปูก็ฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆไว้ตามที่แม่ปูเว้ามาเกริ่นๆมานะคะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่แต่ละคน วิธีการเลี้ยงของแต่ละคนก็มีข้อดีต่างกันไป แต่ว่าวิธีที่แม่ปูใช้เลี้ยงลูกสอนลูกก็จะเป็นนี่นะคะ หลักสำคัญสามข้อที่แม่ปูได้บอกไป เพราะว่าแม่ปูถูกเลี้ยงมาแบบนี้ ถูกเลี้ยงมาให้ฮักกัน ให้ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เคารพกัน นั่นก็เป็นผลดี